สวัสดีพี่น้อง FC ครับคลิปนี้เรามาพูดถึงเรื่องของคลัตช์ก้อนกันนะครับจากคลิปที่ผ่านมาผมก็ได้พาพี่น้องนะครับไปทำการประกอบชุดคลัตช์แผ่นวิธีการประกอบคลัตช์แผ่นนะครับวิธีการจัด mark ใส่ mark ของ JD คลัตช์นะครับ เราก็ได้ทำคลิปไปเป็นที่เรียบร้อยในคลิปนี้เรามาพูดถึงเรื่องของคลัตช์ก้อนกันก่อนนะครับ เมื่อเราพูดถึงคลัตช์ก้อนนะครับเมื่อเราพูดถึงคลัตช์ก้อนนะ บางครั้งบางทีคลัตช์มันหมดนะครับคลัตช์มันหมดในลักษณะอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนี่แหละนะครับ เราก็ไปทำการสั่งซื้อนะครับของเกรดท้องตลาดมานะครับเกรดดีๆในท้องตลาดมามันก็มีหลากหลายยี่ห้อนะครับเพราะว่าบางที ก็ต้องเข้าใจนะครับว่าลูกค้าไม่มีงบประมาณที่จะไปทำการเปลี่ยนเป็นของแท้ยกชุดนะครับเพราะว่าของแท้ยกชุดบางรุ่นนะครับราคามันก็ เป็นพันนะครับบางครั้งบางทีนะครับงบประมาณไม่พอก็ต้องจำเป็นจะต้องลงมาที่ของเกรดท้องตลาดนะทีนี้เมื่อเราพูดถึงเกรดท้องตลาดนะครับเมื่อเราพูดถึงเกรดท้องตลาดในชุดคลัตช์ก้อนนะครับไม่ว่าจะเป็นของค่ายไหนก็แล้วแต่นะครับมันมักจะมีปัญหาตามหลังมาเสมอนะครับพี่น้อง FC ปัญหาที่ตามหลังมานะครับมันมีอะไรบ้างนะครับพี่น้อง FC นะ ผมยกตัวอย่างอันนี้เป็นโครงของแท้นะ เป็นโครงของแท้นะครับอันนี้เป็นคลัตช์ ก้อนนะครับก้อนคลัตช์นี่แหละนะ ทีนี้นะครับเราไปซื้อมานะครับของบางยี่ห้อนะของสินค้าบางยี่ห้อมันไม่มียางกระแทกคลัตช์ก้อนมันไม่มีร่องตรงนี้เลย นะครับไม่มีร่องให้ใส่ยางกระแทกคลัตช์ก้อนเลย นะครับพอมาใส่แล้วมันเกิดเสียงดังนะครับพี่น้อง FC นะ พอมาใส่แล้วมันเกิดเสียงดังแล้วทีนี้ นอกจากเรื่องของ ไม่มียางกระแทกคลัตช์ก้อนแล้วนะครับไม่มียางกระแทกคลัตช์ก้อนแล้วปกติยางมันจะอยู่เสาเล็กเนี่ย นะครับ ต่อมามันก็จะมีเรื่องของ ตัวนี้นะครับเรื่องของเสาตรงนี้นะครับเสาตรงนี้ถ้าหากว่าเป็นของเทียมนะครับถ้าเราใช้งานไปนะครับถ้าเราใช้งานไปสักพักหนึ่งบางทีอาจจะอาทิตย์หนึ่งนะครับอาจจะอาทิตย์หนึ่งเลยแหละ เสาคลอนนะครับเสาคลอนเสาขาด เสาหลุดนะครับดังนะครับทำให้เกิดเสียงดังนะครับพี่น้อง FC ตรงนี้ให้ระมัดระวังด้วยนะครับถ้าหากว่าใครไปซื้อชุดคลัตช์ก้อนเนี่ยซื้อมาแบบนี้ยกชุดมาแบบนี้นะครับก็ให้ทำการนะครับ เชื่อมด้านหลังนะครับเชื่อมด้านหลังให้เชื่อมเสาให้มันติดกันเลยนะครับอย่าให้เสามันคลอนได้นะครับตู้เชื่อมเลยนะครับพี่น้อง FC อันนี้ฝากไว้เลยบอกไว้เลยนะครับต่อมานะครับอีกปัญหาหนึ่งนะครับที่มันจะเกิดขึ้นมักจะเกิดขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นของค่ายไหนก็แล้วแต่กับคลัตช์ก้อนนะครับที่เป็นเกรดท้องตลาดนะ อย่างเช่นของค่ายนี้นะครับ ขาดตรงนี้เลย นะครับแกนขาดนะครับเฟืองตรงนี้ขาดเลยนะครับมักจะเจอปัญหาบ่อยๆในเรื่องของเฟืองขาดนะครับถ้าเป็น ค่าย Y นะครับค่าย Y นะครับ เฟืองรูดนะครับเฟืองรูดนะครับก็เจอกันบ่อยๆเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นนะครับถ้าหากว่ารถของท่านใดนะครับยังเป็นโครงสร้างของแท้อยู่นะครับถ้ายังเป็นโครงสร้างของแท้อยู่ก็นะครับให้ใช้โครงสร้างของแท้นะครับให้ใช้โครงสร้างของแท้ก็คือการยำนะครับเขาเรียกว่าการยำถอดเอาชุดก้อนคลัตช์นะครับมาใส่โครงของแท้นะครับมาใส่โครงเดิมนะครับโครงเดิมมันเป็นเหล็กแข็งนะครับพี่น้อง FC นะ ถ้าหากว่าใช้โครงเทียมนะครับโครงเกรดท้องตลาดบางยี่ห้อเนี่ยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับทำการเชื่อม นี่นะครับสามเสานี้เลยเชื่อมไม่ติดเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของเฟืองนี่อันนี้นะครับผมก็ไม่กล้ารับปากนะว่าของยี่ห้อไหนค่ายใดนะครับจะสามารถใช้งานได้ทนนะครับหรือบางยี่ห้อนะครับอาจจะเอามาใส่แล้วมันขาดอันนี้ผมไม่สามารถตอบได้ว่าเป็นของยี่ห้อไหนกันบ้างนะครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับประเด็นที่มักจะถามกันบ่อยๆเลยก็คือเรื่องของเวลาเราใส่เข้าไปปั๊บอย่างเงี้ยนะครับเวลาเราใส่เข้าไปปั๊บขันน็อตแน่นปั๊บ ชาม JD เนี่ยมันไม่ฟรีเลย JD มันหมุนไม่ได้เลยนะครับมันล็อกตายเลย นะครับมันเกิดจากสาเหตุอะไรล่ะ นะครับสาเหตุที่มันเกิดขึ้นก็ เกิดขึ้นมาจากเรื่องของ ลงไปแล้วไม่ยอมขึ้นอีกทีนี้ นะครับมันเกิดขึ้นมาจากเรื่องของฟันเฟืองตัวนี้นะครับฟันเฟืองตัวนี้เลย นะครับฟันเฟืองตัวนี้นะครับบางทีมันสั้นเกินไปนะครับมันสั้นเกินไปนะเวลาเราขันลงไปปั๊บเนี่ย โครงสร้างตรงนี้ตรงที่มือผมชี้เนี่ยนะครับโครงท่อนนี้ มันไปชนกันกับ JD คลัตช์มันบีบใส่กันกับ JD คลัตช์นะครับต้องดูด้วยนะครับว่าไอ้ตรงนี้มันสั้นไปไหมนะครับพี่น้อง FC นะ หรือรถบางรุ่นนะครับมันจะมีแหวนรองข้างในนะครับแหวนรองข้างในต้องใส่แหวนรองลงไปก่อน นะครับใส่ลงไปใน JD คลัตช์ก่อนแล้วค่อยทำการใส่ชุดครัชก้อนตามหลังลงไปนะครับ ดังนั้นนะครับ รถที่ว่าขันน็อตนะครับขันน็อตเข้าไปแล้วมันแน่นพอมันแน่นปั๊บทีนี้ มันเกิดเป็นอาการสตาร์ทแล้วรถมันกระตุกกระโดดดับนะครับแบบนี้นะครับพี่น้อง FC นะ รถมันจะวิ่งอยู่ตลอดเวลาถ้าเราเข้าเกียร์นะครับพี่น้อง นะอันนี้ก็ไปพิจารณาเรื่องของฟันเฟืองตรงนี้แหละฟันเฟืองมันสั้นหรือเปล่านะครับถ้าหากว่าฟันเฟืองมันสั้นก็ต้องหาแหวนรองแล้วล่ะนะครับพี่น้อง FC หรือว่าท่านทำแหวนรองหายนะครับในตระกูลเวฟ100มันมีแหวนรองนะเวฟ125มันไม่มี นะครับมันไม่มีนะตรงนี้นะครับพี่น้อง FC นะ เอาละนะครับทีนี้เราก็มาเริ่มทำการประกอบนะครับ รถบางรุ่นนะครับอย่างเช่นตระกูลเวฟ100นะครับจะมีแหวนวางรองลงไปก่อนนะครับค่อยใส่คลัตช์ก้อนนะครับพี่น้อง FC นะอันนี้เป็นการสาธิตการประกอบนะครับยังไม่ได้ประกอบจริงนะครับพี่น้อง FC นะทีนี้เรามาดูนะครับแหวนนะครับแหวนตรงนี้กับน็อตนะครับจะเป็นน็อตตัวใหญ่นะครับพี่น้อง FC นะเวลาที่เรานะครับใส่เข้าไปแล้วเราจะพับล็อกเนี่ยไอ้ที่เป็นแฉกๆเนี่ยนะครับเราจะพับเข้ามาตรงร่องนะครับของน็อตนะครับเพื่อกันคายนะเวลาเราใส่ลงไปนะครับเราจะต้องหมุนนะครับให้มันลงล็อกด้วยนะครับสำหรับแหวนล็อกกันคายแล้วก็ตรงนี้จะเป็นแหวนสปริงนะครับผมใส่เป็นแหวนสปริงนะตรงนี้นะครับเอาภาษาอังกฤษออกนอกนะครับแล้วก็ขันลงไปพอขันลงไปแน่นได้ที่นะครับ สมมุติว่าเราขันลงไปแน่นได้ที่เราก็ต้องพับล็อกนะครับพี่น้อง FC พับล็อกกันคายนั่นแหละนะครับต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการประกอบนะครับชุดฝาปิดกรองโรตารี่นะครับตรงนี้เป็นกรองนะครับ กรองตรงนี้จะมีประเก็นด้วยนะครับจะมีประเก็นด้วยตอนนี้ยังไม่ได้ถือประเก็นมาเดี๋ยวขออนุญาตทำการหยิบประเก็นมาก่อนนี่มันจะเป็นประเก็นแบบนี้นะครับใส่ลงไปนะครับแล้วก็ใส่น็อตนะครับใส่น็อต3ตัวนั่นแหละนะครับเป็นน็อตเบอร์8ตัวเล็กๆ3ตัวนะครับพี่น้อง FC อันนี้เป็นการสาธิตการประกอบนะครับยังไม่ได้ทำการประกอบจริงหรอกนะครับเพราะว่าชุดแผ่นคลัตช์ยังไม่ได้สั่งมาเลยนะครับลืมพี่น้องลืมนะครับอันนี้สมมุติว่าเราทำการขันน็อตเข้าไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับอันนี้ใส่ไว้โชว์เฉยๆนะครับว่าน็อตมันเป็นตัวแบบนี้นะครับให้รู้นะครับ หลังจากที่เราทำการขันน็อตไปแล้วเนี่ยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องของ mark แกนเกียร์นะครับ mark แกนเกียร์ mark กลไกกดคลัตช์นี่แหละนะครับถ้าหากว่าเราใส่ผิดเข้าเกียร์ไม่ได้เข้าเกียร์ไม่สุดนะครับเข้าเกียร์ได้ด้านเดียวนะครับตรงนี้มันมี mark เห็นไหมจุดกลมๆนะครับจุดกลมๆตรงนี้ นะครับ กับขีดอยู่ตรงนี้นะครับพี่น้องเห็นขีดไหม นะครับนี่ตรงนี้ตรงปลายนิ้วผมมันจะมีขีดเห็นไหมขีดยาวนะตรงปลายนิ้วนะครับพี่น้อง FC นะเวลาที่เราประกอบนะครับเราจะต้องใส่ให้ mark ตรงนะครับ ขีดกับจุดจะต้องตรงกันนะครับแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมแบบนี้เลยนะครับจะต้องตรงกันแบบนี้เท่านั้นนะครับถ้า นอกเหนือจากนี้มีปัญหาการเข้าเกียร์แน่นอนนะครับพี่น้อง FC นะเอาละนะครับทีนี้เราก็จะเป็นขั้นตอนของการ ใส่กลไกกดคลัตช์นะ กลไกกดคลัตช์นะครับวางลงไปก่อนเลยแบบนี้เลยนะครับข้างล่างมีลูกปืนนะ วางลงไปก่อนให้มันเข้าไปในล็อกของลูกปืนนะครับให้สังเกตดูนะครับเวลาที่เราสวมลงไปเนี่ยนะครับสวม mark ตรงนี้ลงไปนะครับ นี่สันเดือยตรงนี้นะครับจะลงไปในร่องตรงนั้น นะครับพี่น้อง FC นะ ตรงนี้เลยนะครับเราก็วางให้ได้ตำแหน่ง mark นะครับก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับพี่น้อง FC ก็จัดตำแหน่งลงไปเลยนะครับ เมื่อได้ตำแหน่งแล้วก็นะครับอย่าลืมนะครับว่ามันจะมีสปริงนะครับมีสปริงอยู่นะครับกับเม็ดลูกปืนนะครับพี่น้อง FC นะ สปริงบางท่านอาจจะถามว่ามันหายไม่ใส่ได้ไหมได้นะครับ <laughs> ก็ได้เหมือนกันนะครับใส่สปริงลงไปแล้วก็ใส่ลูกปืนนะครับเอาด้านหน้าคว่ำลงไปนะครับพี่น้อง FC นะก็นะครับที่เหลือก็เป็นขั้นตอนของการ ประกบแข้งคลัตช์นั่นเองนะครับทาประเก็นจระบีทาประเก็นแล้วก็นำ มาใส่เลยนะครับแล้วก็ประกบแข้งลงไปนะครับก็มีเพียงแค่นี้ภายในห้องคลัตช์ของเวฟ125นะครับเอาละในคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้พบกันคลิปหน้ายำชุดคลัตช์ก้อนครับ